มณีดง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง มณีดง บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ คุณหญิงครับ อย่าให้ความกังวลมาบั่นทอนจิตใจสิ มันจะไม่เกิดผลดีต่อสุขภาพร่างกาย อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด อะไรจะเป็นก็ให้มันเป็น ปล่อยวางเสียได้ ใจเราจะสุขขึ้นครับ หม่อมราชวงศ์สาวถอนใจเบาๆ จริงของคุณนะ ตกลงฉันจะทำใจให้ว่าง หยุดคิดเรื่องราวต่างๆเสีย แล้วเข้านอนเอาแรง ไม่นอน เสียงเข้มหันขวับมาจ้องหน้าเขา ฉันจะฟังคุณขับลำนำอย่างเมื่อกี้อีก เขาเรียกจอยครับ เหรอ เพราะดีนะ จอยอีกสิ ฉันจะฟัง คุณหญิงฟังรู้เรื่องหรือครับ คุณก็แปลให้ฟังสิ อยากฟังจริงๆนะครับ หญิงสาวค้อนขวับ ก็จริงนะสิ พูดอยู่ได้ สิงคานอมยิ้มแล้วแหงนหน้าขึ้นมองจันทรา ดึกมาม้อยม้อยน้ำย้อยตีนกร ดึกมาออนซอน ดาวหมองหม่นฟ้า วิเวกวังเวงเงียบเหงาพัก แปล ครับ ดึกดื่นขึ้นเรื่อยๆแงนดูดาวแล้วเงียบเหงาหมองหม่น มนุษย์ทั้งหลายนอนในสำนัก ดักเงียบปิ๊งเย็นวอย ลมก็บ่พัด สงัดหายสอย แสงเดือนมอย ลอดลายกิ่งก้าน หันวุ่นวายไปผับทั่วบ้าน หนาวเย็นคิงสถาน แปลว่า ผู้คนเขาหลับนอนในเคหสถานอย่างเป็นสุข ทุกอย่างเงียบงัน ลมก็ไม่ยอมพัด แสงเดือนก็ไม่แจ่มใส หนาวเย็นไปทั่วสัพพางกาย หนาวเย็นคีงเนี่ยแปลว่าอะไรนะ หนาวกายครับ ว่าต่อสิ ง่อมงันใจหทัยเหี่ยวมานบ่มีคู่ป้องนอนอิง บ่มีคู่ซ้อนไฟข้องแอบอิง หนาวเย็นคิงคนเดียวเดี่ยวดั้น เปิ้นมีคู่สมเชยชมเฝื่อฝันแต่ตัวชายเฮาขาดไร้ แพร เงียบเหงาจนใจเหี่ยวเฉาเพราะไม่มีคู่เรียงเคียงหมอน หนาวใจกายสถานคนอื่นเขามีคู่สมแต่ตัวผมขาดไร้ครับ เขาลงที่ตัวเองดื้อๆหม่อมราชวงศ์หญิงหัวเราะคิก น่าสงสารจริงๆเนอะ คนกำพร้าแฟนเนี่ย น่าหัวเราะเยาะด้วยใช่ไหมครับ ใช่สิ คนเราน่ะพลาดคนก็เอาอีกคนสิ ผู้หญิงในโลกนี้มีคนเดียวเหรอ มันเอาเรื่องอะไรต้องมาโอดครวญอยู่ในป่าประชดชีวิตแบบนี้โง่ นานสิงคานสะดุ้งเฮือก ครับผมโง่จริงๆอย่างคุณหญิงว่าแต่ผิดด้วยหรือที่ผมเป็นคนรักเดียวใจเดียว ไม่ผิดน่าสรรเสริญด้วยซ้ำ แต่เมื่อเราพลาดรักแล้วก็ตั้งหลักเอาใหม่สิ ผมไม่หา งั้นคุณก็ไปแย่งหล่อนคืนมาสิ ผมไม่แย่งผมยินดีหลีกทางให้เธอไปมีความสุข สมน้ำหน้าคิดแบบนี้ถึงได้มาเป็นฤาษีชีไพรดักดานอยู่ที่นี่ แต่ก็มีคนตามมา พิชานันหันมาถามทันที ตามมาทำไม พูดออกมาให้ชัดเจนนะ ไม่งั้นไม่ใช่ลูกผู้ชาย ให้กอดจูบ แก คงฟาดถูกฝ่ามือเขาเท่านั้นเพราะนานสิงคานไม่ยอมเอาหน้ารับเช่นทุกครั้งอีกแล้ว จากนั้นร่างงามนุ่มนิ่มก็ตกอยู่ในอ้อมกอดของเขารวดเร็ว อุ๊ย อะไรกันเนี่ย หาเศษหาเลยงั้นเหรอ ฉันจะตะโกนให้สรยุทธกับพวกนั้นออกมานะ คุณหญิงครับ คนเรานั้นจากกันด้วยดี ดีกว่าจากกันด้วยความโกรธแค้น ที่สำคัญนะครับ คืนนี้เราอิงแอบกัน พรุ่งนี้เราอาจจะตายจากกันก็ได้ ผมว่าเราดีต่อกันเถอะนะครับ และจากกันอย่างมีความสุขดีกว่า คุณหลอกกอดฉัน ดิ้นขลุกขลักแต่ก็เบาแรงลงมาก อาจจะใช่ครับ เออ คุณหญิงอยากจะฟังกวีล้านนาบ่นต่อไปอีกไหมล่ะ ถ้าอยากฟังผมจะบ่นให้ฟังแล้วจะแปลด้วย ใช้คำว่าบ่นเหรอ ถามโดยไม่ดิ้นอีกต่อไป เพราะลมเย็นพัดพลิ้วผ่านมา หอบเอาความหนาวเย็นมาด้วย ฝ่ายหญิงจึงรีบซุกกายในอ้อมอกเขา ครับบ่นก็ได้ ครวญก็ได้ งั้นก็ว่าไปสิ สาวเยสาวอ้ายมาฟู่น้อง หวังเป็นคู่ป้องรอมแพง ยามเดือนส่องฟ้าดาวก็ดับแสง พี่เหลียวฝ่อแยง เคหาแห่งเจ้า พี่บ่ฮักไผเท่านายน้องเนา ในโขงชมพูโลกนี้ ฉันฟังออกเกือบหมดนะเนี่ย เพียงแต่คำว่า ฟู่น้องกับคำว่า ฝอแยงเนี่ย แปลว่าอะไร เธอแหงนหน้าถาม ฟู่ก็คือพูดไงครับ ฝอแยงคือดู ฟู่น้องหมายถึงพูดกับน้อง เหลียวฝอแยงก็คือเหลียวดู งั้นฉันแปลคำจ้อยของคุณนะ ถูกไม่ถูกให้ว่ามา สาวเยสาวพี่มาพูดกับน้อง เพื่อหวังเป็นคู่สู่สม ยามเดือนส่องฟ้า ดาวก็อับแสง เหลียวดูเคหสถานของน้อง แล้วใจสะท้อนเพราะพี่รักเจ้ามากเหลือเกิน ถูกต้องไหมเอ่ย หม่อมราชวงศ์พิชานันท์ถามอย่างมั่นใจ ถูกต้องครับ คุณหญิงเก่งมาก หัวไวด้วย สิงคารยอมรับ แต่อย่าว่าฉันหัวไวเหมือนลิงนะ ใครจะบังอาจถึงขนาดนั้นครับ หญิงสาวขยับตัวนิดหนึ่ง แล้วที่กอดฉันกอดได้กอดดีเนี่ย ไม่บังอาจอีกหรือ รู้ไหมว่ากอดใคร เขาคล้ายได้สติรีบคลายวงกอด ขอโทษครับผมลืมตัวไปจริงๆ ทว่าหม่อมราชวงศ์สาวสวยกลับไม่ยอมขยับหนีเมื่อเขาคลายอ้อมแขน หล่อนก็ยังนั่งชิดเขา ต้องให้ได้บอก คุณหญิงพักผ่อนเถอะนะครับพรุ่งนี้จะต้องใช้พละกำลังอีก นอนดึกจะหมดแรงเอาได้ ไม่ฉันจะนั่งคุยกับคุณจนกว่าจะหลับ ถ้าฉันหลับช่วยอุ้มไปที่ผาลาดด้วยก็แล้วกัน ผมมิบังอาจแตะเนื้อต้องตัวคุณหญิงอีกแล้ว ที่แล้วแล้วมาล่ะ ขอโทษครับผมลืมตัวไปจริงๆจะเอาไปตัดคอผมก็ยอมครับ พี่ชานันหันหลังให้แล้วอิงตัวพิงลงกับตัวเขา คุณดูจันทราสิแม้มันจะไม่เต็มดวงแต่มันก็ส่องสว่างไปทั่วนะ คนเรานั้นจริงอย่างที่คุณว่า วันนี้รู้ตัวดี วันพรุ่งนี้ไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นยังไง ยังมีลมหายใจอยู่เช่นวันนี้อีกหรือไม่ เพราะงั้นในเสี้ยวเวลาที่ได้คลุกคลีกับคุณเนี่ย ถือว่าเป็นเสี้ยวเวลาที่ได้ทั้งความรู้ความตื่นเต้นเร้าใจ ได้ประสบการณ์ชีวิตจริงๆเมื่อเราจากกันไปแล้ว ถามตรงๆเถอะ คุณจะคิดถึงฉันหรือเปล่า คิดถึงแน่นอนครับ จริงเหรอ จริงครับ ถามหน่อยคุณไม่คิดที่จะออกจากป่านี้เลยเหรอ ผมตั้งปณิธานไว้แล้วครับจะฝังกายาไว้ที่นี่ หม่อมราชวงศ์สาวสวยเอนกายพิงเขาเต็มที่ ช่างยึดมั่นในรักเสียเหลือเกินอยากรู้ซะจริงผู้หญิงที่หักอกคุณเป็นใครกันนะ สวยหยาดเยิ้มเพียงใดถึงทำให้คุณไม่ยอมมีรักใหม่ เฮ้อ ถ้าคุณหญิงรู้ว่าเป็นนกยูงจะคิดยังไงนะ เราอยากจะบอกกับคุณหญิงเหลือเกินว่าเราพยายามหลายครั้งแล้วที่จะลืมนกยูงแต่มันก็ลืมไม่ได้ที่เรากอดคุณหญิงหลายครั้งใจเราตระวัดคิดว่าเป็นนกยูงทุกครั้งไป ความจริงแล้วคุณหญิงนั้นเหนือกว่านกยูงทุกทางไม่ว่าจะชาติตระกูลความรู้ฐานะสังคมความสวยนั้นไปคนละแบบ นกยูงสวยคมขำ คุณหญิงนั้นสวยสง่า จะยังไงคุณหญิงก็ยังแทนที่นกยูงไม่ได้ คุณหญิงครับเมื่อกลับจากป่าแล้วคุณหญิงคงลืมป่าที่นี่สินะ ฉันว่าถามให้ตรงจุดหน่อย ลืมคุณหรือไม่ใช่ไหม ผมไม่กล้าที่จะถามเช่นนั้น อะไรอะไรก็ไม่กล้าทำไมถึงไม่กล้าหรือคุณเป็นคนขลาดเขลาอย่างที่โบราณว่า ขี้ใส่บกก็กลัว ขี้ใส่น้ำก็กลัว เปล่าครับ ฉันจะบอกให้นะฉันไม่ลืมทั้งป่าทั้งคุณนั่นแหละ กลัวแต่ว่าเวลานี้ ฉันจะเอาชีวิตไม่รอดเท่านั้น เพราะอันตรายมีรอบด้าน ยังไงแล้วถ้าฉันตายในป่าเนี่ยช่วยฝังฉันด้วยนะ คงไม่ถึงขั้นนั้นกระมังครับ ไม่ถึงได้ยังไงถูกปองร้ายหมายชีวิตถึงสองครั้งสองครามาแล้ว ไม่รู้ว่าใครปองร้ายพวกเราทำไม เพราะพวกเราเพิ่งมาจากกรุงเทพกันทั้งนั้น ไม่เคยมีเวรกรรมกับใครแถวนี้มาก่อน นั่นสินะ เอ๊ะเรื่องนี้เราแปลกใจที่สุดใครกันที่ปองร้ายคณะของคุณหญิง ปองร้ายเพื่ออะไร ถ้าจะฆ่าก็ยิงฟันได้ทันที แต่ทำไมใช้วิธีแบบนี้ เราไม่เข้าใจเลยจริงๆทำไมคุณเงียบไปล่ะหรือว่าสะใจที่พวกฉันโดนแบบนั้น ผมไม่คิดแบบนั้นหรอกครับ แล้วจะไม่แนะนำอะไรเลยเหรอในอันที่จะให้พวกฉันเดินไปด้วยความปลอดภัย ในฐานะที่คุณเป็นเจ้าป่าอยู่แถบนี้ ผมไม่ใช่เจ้าป่าเรื่องแนะนำผมก็ยังคิดไม่ออกว่าจะแนะนำอะไรยังไงครับ งั้นก็แล้วไป พิชานันนั่งตัวตรงทันทีคล้ายแง่งอนอะไรขึ้นมาแถมขยับออกห่างเขาด้วย คุณหญิงครับ มีอะไรก็ว่ามาฉันนั่งอยู่ห่างแค่นี้เอง ซุ้มเสียงห้วนตรวัดขึ้นมาแล้ว ผมไม่อาจไปส่งคณะของคุณหญิงได้ รู้แล้วฉันเคยอ้อนวอนคุณให้ไปส่งไหมล่ะ เปล่าเลยฉันรู้นิสัยคุณดี ลงได้ว่าไม่ก็ไม่เท่านั้น อีกหน่อยฉันจะสร้างอนุสาวรีย์หนานสิงคานคนซื่อ บนม่อนผาลาดให้นะ แถมจะจารึกให้ด้วยว่าผู้บูชารักมั่นคงรักเดียวใจเดียวดันด้น คำท้ายๆพิชานันก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าพูดออกไปเพื่ออะไร ขอบคุณครับ คุณหญิง อย่าลืมคาถาบูชาพระโมคคัลลานะก่อนนอนหรือก่อนออกเดินทาง ควรรำลึกนึกถึงกำหนดจิตว่าสามจบแล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัยครับ คาถาสกัดสัตว์ร้ายก็เช่นกัน มันท่องจำให้ขึ้นใจ คับขันก็เอาออกมาใช้ทันที ฉันจำขึ้นใจแล้วนะ นี่คุณ ไหนๆเราก็จะลาจากกันไปแล้ว คืนนี้เราจะอยู่ด้วยกันทั้งคืนนะ เขาสะดุ้งเฮือกทันที เพราะทุกครั้งที่เขาแตะเนื้อต้องตัวหล่อน เขาพยายามเหลือเกินที่จะคิดว่าเป็นหม่อมราชวงศ์พิชานันท์ไม่ใช่นกยูงลูกสาวพรานป่าที่เขาหลงรัก แต่ทำไม่ได้สักครั้งเดียว แล้วจะมาอยู่ด้วยกันทั้งคืนเช่นนี้ เขายอมรับว่ากระอักกระอ่วนที่สุด ที่ตะกองกอดสาวหนึ่ง แต่ใจไพร่ไปคิดว่าเป็นอีกสาวหนึ่ง มันทรมานใจสิ้นดี คุณเงียบไป เพราะไม่เต็มใจที่จะอยู่กับฉันใช่ไหม งั้นฉันไปละ เดี๋ยวครับ เขาคว้าร่างนุ่มนิ่มนั้นไว้ทันท่วงที แล้วออกแรงนิดหนึ่ง ร่างสมส่วนนั้นก็เข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของเขา พิชานันดิ้นนิดหนึ่ง ฉันเกลียดคนไร้หัวใจอย่างคุณ เพราะไม่ผิดอยู่กับตอไม้ ที่เป็นเช่นนั้น เพราะผมไม่กล้าที่จะเด็ดดอกฟ้าครับ นานสิงคารพูดพร้อมทั้งกำหนดจิตเต็มที่ไม่ให้ล่องลอยไปถึงอีกคน ฉันจะว่าคำกวีบทหนึ่งให้คุณฟังนะ แต่ห้ามทำตามคำกวีบทนี้เด็ดขาดเชียวนะ อันของสูงแม้ปองต้องจิต ถ้าไม่คิดปีนป่ายจะได้หรือ มิใช่ของตลาดที่อาจซื้อ หรือแย่งยื้อถือได้โดยไม่ยอม ไม่คิดสอยมัวคอยดอกฟ้าร่วง คงชวดดวงบุพชาติสะอาดหอม ดูแต่ภุมรินเที่ยวบินตอม จึงได้ออมอบกลิ่นสุมาลี ด้วยเหตุผลสองประการครับ ขนาดเอื้อมจะเด็ดดอกหญ้าด้วยกัน ผมยังสะดุดล้มคว่ำหงายถึงเพียงนี้ ถ้าอาจเอื้อมเด็ดดอกฟ้า มีหงายเก๋งยิ่งกว่านี้หรือครับ ไม่รู้ ฉันบอกแล้วคำกวีคือคำกวี แล้วแต่คนจะคิดก็แล้วกัน คุณหญิงครับ เรานั่งบนสันหินมันเด่นเกินไปจะเป็นหวัด เราลงนั่งข้างล่างอาจจะอุ่นขึ้น เพราะสันหินช่วยบังลมให้ ตามใจสิ จากนั้นทั้งสองเคลื่อนตัวลงนั่งตรงซอกหิน ปรากฏว่าค่อยยังชั่วไม่เป็นเป้าของลมหนาวเท่าไหร่ ยิ่งได้เบียดชิดสนิทแนบกันเช่นนี้ ยิ่งอุ่นอย่างประหลาด เขากอดกระชับร่างนุ่มนิ่มไว้ ราชสกุลสาวเองก็ซุกตัวอยู่ในอ้อมอกเขา คุณหญิงครับ ผมจะไม่ลืมคืนนี้เลย เขากระซิบที่ข้างหู แล้วคุณรู้ตัวยังล่ะว่ากอดใครอยู่ รู้ครับ ผมกำลังกอดดอกฟ้าดอกหนึ่ง แต่ผมจะไม่กล้าปีนป่ายเด็ดดอกฟ้านั้นเด็ดขาด ผมจะเอาไว้บูชาและแงนมอง ทั้งยังจะให้ห้อยติดกิ่งฟ้าอยู่เช่นนี้ตลอดไป ตามใจนะ ขอเพียงอย่าคิดว่าฉันเป็นคนอื่นก็แล้วกัน ช่างเป็นถ้อยคำที่สะกิดใจเขาเหลือเกิน เฮ้อ ทำไมนะ เราถึงลืมนกยูงไม่ได้สักที แม้จะกอดคุณหญิงอยู่เช่นนี้ คุณหญิงก็ช่างแคะไขสะกิดใจเราตลอดเวลา ราวกับมีวิญญาณทิพย์ จากนั้นเสียงกรนเบาๆบ่งบอกว่าพิชานันหลับไปแล้ว เขาเองไม่พยายามกระเทือนให้คนหลับตื่น คงพิงหลังหงายหน้าให้ศีรษะพิงสันหิน แงนมองจันทราที่เคลื่อนคล้อยลอยต่ำลงไปทุกที กลิ่นอายอวน เนื้อนุ่มนิ่ม มือไม้เขาแตะต้องถูกส่วนนูนส่วนเว้า เลือดในกายซ่าน ความเป็นชายคุโชน เพราะเขาไม่ใช่พระอิฐพระปูน เราจะไม่สร้างรอยมลทินให้กับคุณหญิงเด็ดขาด เพราะเราไม่ได้รักคุณหญิง อีกอย่างคุณหญิงอุตส่าห์ไว้ใจเราถึงเพียงนี้ ถ้าเราทำอะไรไป เราคงไม่สบายใจ ตกนรกทั้งเป็นยิ่งกว่าทุกวันนี้เสียอีก จากนั้นนานสิงคารเริ่มขจัดธาตุแห่งกามารมณ์ที่คุกรุ่นอยู่ในกายและใจเวลานี้ ให้หดหายไปทีละนิดทีละน้อย อาการตึงเปรี้ยอยู่นั้นค่อยๆดีขึ้นจนเกือบเป็นปกติ คุณจูบฉันอีกสิคะ ค้างไว้ทำไม ฉันไม่ใช่ตอไม้อย่างคุณนะ ฉันเป็นคนมีเลือดมีเนื้อ มีความรู้สึกตามธรรมชาติให้มา คุณมันคนไม่มีสมรรถภาพทางกายและใจ คุณเป็นกามตายด้าน นานสิงคานใจกระตุกก้มหน้าลงไปความเป็นชายตึงเปรี้ยขึ้นมาอีก หลังจากที่มันเกือบจะสงบราบคาบแล้ว ปากเขาห่างจากปากพิชานันเพียงแค่ฝ่ามือกลางกั้น ตั้งใจจะบดขยี้แม้หล่อนจะละเมอก็ตาม เสียงนกกลางคืนกรีดร้องทำให้เขาสะดุ้งสุดตัวพิชานันเองก็สะดุ้ง กระพริบตาขยับตัว เสียงอะไร เสียงนกกลางคืนครับ มันร้องทำไม มันคงตกใจอะไรสักอย่างคุณหญิงหลับเถอะครับไม่มีอะไรแล้ว พี่ชานันขยับตัวซุกร่างในอ้อมกอดเขาอีกครั้งถามเสียงอู้อี้ในอกเขา คุณยังไม่หลับอีกเหรอ กำลังจะหลับครับ หนุ่มบ้านป่ารูปงามใจเต้นโครมครามได้สติอีกครั้ง คราวนี้เขาเข้าสมาธิจริงๆไม่ยอมวอกแวกอีกต่อไป ขจัดอำนาจแห่งกามธาตุให้หยุดอยู่กับที่ ไม่ให้มันขยับเคลื่อนที่ใดๆอีก แล้วเข้าสู่ห้วงนิทราไปในที่สุด โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้าขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านกดไลค์แล้วก็กดแชร์ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ